สวัสดีครับ พบกับผมรักษพลธนานุวงศ์อีกครั้งนะครับ จากวีดิทัศน์หัวข้อฟิสิกส์อะตอมที่ผ่านมา นักเรียนได้ทราบแล้วว่าอะตอมที่อยู่ในสถานะกระตุ้น เป็นอะตอมที่ไม่เสถียร และจะปลดปล่อยพลังงานออกมาในรูปของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เพื่อกลับคืนสู่สถานะพื้น ซึ่งเป็นสถานะเสถียร ปรากฏการณ์ในลักษณะคล้ายกันนี้ จะเกิดขึ้นกับนิวเคลียสที่ไม่เสถียรหรือไม่ นักเรียนจะศึกษาได้จากชุดวีดิทัศน์ของหัวข้อ 20.2 กัมมันตภาพรังสี โดยหัวข้อแรกของชุดวีดิทัศน์นี้ คือวีดิทัศน์ในหัวข้อ 20.2.1 การค้นพบกัมมันตภาพรังสี โดยมีจุดประสงค์การเรียนรู้ของหัวข้อนี้ก็คือ บอกความหมายของกัมมันตภาพรังสี ธาตุกัมมันตรังสี และไอโซโทปกัมมันตรังสี ในปีพ.ศ. 2439 อองรี แบคเกเรล นักฟิสิกส์ชาวฝรั่งเศส ได้ทดลองเพื่อศึกษาว่าสารที่สามารถเรืองแสงได้ เมื่อถูกกระตุ้นด้วยแสงแดดจะปล่อยรังสี X ออกมาได้หรือไม่ โดยแบคเกเรลได้ทดลองนำผลึกแร่ของสารต่างๆ ไปวางไว้บนซองกระดาษที่บรรจุฟิล์มถ่ายรูปไว้ข้างใน จากนั้นเขาได้นำชุดอุปกรณ์ทั้งหมดไปวางรับแสงแดด โดยเขาตั้งสมมติฐานว่าถ้าสารใดมีการปล่อยรังสี X เมื่อเกิดการเรืองแสง รังสี X จะทะลุผ่านซองกระดาษที่ทึบแสงไปยังแผ่นฟิล์มที่อยู่ข้างล่าง ซึ่งจะทำให้เกิดรอยดำตามรูปทรงของผลึกบนฟิล์มเมื่อนำฟิล์มนั้นไปล้าง ในการทดลองกับสารต่างๆ แบคเกเรลพบว่ามีเพียงสารประกอบของยูเรเนียมเท่านั้น ที่ทำให้ฟิล์มมีรอยดำ ทำให้เขาสรุปในขั้นต้นว่า สารประกอบยูเรเนียมปล่อยรังสีออกมาระหว่างการทดลอง และรังสีที่ได้นี้ทะลุผ่านซองกระดาษไปกระทบแผ่นฟิล์ม จึงทำให้เกิดรอยดำบนแผ่นฟิล์ม แต่เนื่องจากเขายังไม่ได้ตรวจสอบสมบัติของรังสีนั้นอย่างละเอียด จึงยังไม่สรุปได้ว่ารังสีนี้เป็นรังสี X หรือไม่ จากนั้นเพื่อเป็นการศึกษาเพิ่มเติมว่าระยะเวลาที่ได้รับแสงแดดมีผลกับการปล่อยรังสีหรือไม่ แบคเกเรลจึงวางแผนที่จะนำชุดอุปกรณ์ไปวางไว้กลางแดดอีกครั้งด้วยระยะที่นานมากขึ้น แต่เนื่องจากสภาพอากาศในช่วงเวลาที่เขาจะทดลองมีท้องฟ้ามืดครึ้ม เขาจึงต้องเก็บชุดอุปกรณ์ทั้งหมดไว้ในลิ้นชัก จนกระทั่งเวลาผ่านไปหลายวัน เมื่อสภาพอากาศเริ่มมีแสงแดด เขาได้นำแผ่นฟิล์มที่เก็บไว้ไปล้างเพื่อตรวจสอบว่าสารเคมีต่างๆบนแผ่นฟิล์มยังคงสภาพเดิมอยู่หรือไม่ ซึ่งเขาได้พบว่าบนแผ่นฟิล์มมีรอยดำที่เข้มกว่ารอยดำที่ได้จากการทดลองครั้งแรกเสียอีก ภายหลังการศึกษาเพิ่มเติม แบคเกอเรลได้ข้อสรุปว่า สารประกอบยูเรเนียมสามารถปล่อยรังสีชนิดหนึ่งออกมาตลอดเวลา โดยไม่จำเป็นต้องพึ่งพาแสงแดดแต่อย่างใด และรังสีที่ปล่อยออกมานี้สามารถทะลุผ่านวัตถุทึบแสงได้ การศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับรังสีที่ได้จากสารประกอบของยูเรเนียมทำให้แบคเกอเรลรู้ว่ารังสีนี้มีสมบัติบางประการคล้ายรังสี X เช่น มีอำนาจทะลุผ่านวัตถุต่างๆ และทำให้อากาศแตกตัวเป็นไอออนได้ แต่การแผ่รังสีชนิดนี้เกิดขึ้นเองได้ตลอดเวลา ในขณะที่ความรู้ในช่วงเวลานั้น นักวิทยาศาสตร์ทราบว่า รังสี X เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติไม่ได้ ต้องได้รับการกระตุ้นจากปัจจัยภายนอก นอกจากนี้แบคเกอเรลยังได้พบอีกว่า สารประกอบของยูเรเนียมทุกชนิดจะทำให้เกิดรอยดำบนฟิล์ม เขาจึงเสนอความคิดว่ารังสีชนิดใหม่นี้เกิดจากธาตุยูเรเนียม การค้นพบปรากฏการณ์แผ่รังสีของแบคเกอเรลแม้จะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่เพราะความเป็นคนช่างสังเกต ช่างคิด ประกอบกับการมีความรู้และประสบการณ์ในเรื่องที่ศึกษามาพอสมควร จึงทำให้เขาสามารถค้นพบปรากฏการณ์ครั้งประวัติศาสตร์นี้ได้ ซึ่งได้บุกเบิกการศึกษาธรรมชาติของธาตุกัมมันตรังสี และรังสีในทางฟิสิกส์นิวเคลียร์ในเวลาต่อมาทำให้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีก้าวหน้าไปอย่างมาก ส่งผลให้เขาได้รับรางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์ในปีพ.ศ. 2446 จากผลงานการค้นพบปรากฏการณ์การแผ่รังสีนี้ ดังนั้นนักเรียนจึงอาจพิจารณาอุปนิสัยการเป็นคนช่างคิดช่างสังเกตแบบแบคเกอเรลไปเป็นแบบอย่างได้ เมื่อทำการทดลองในวิชาฟิสิกส์หรือเมื่อต้องการศึกษาเรื่องใดเรื่องหนึ่ง หลังการค้นพบปรากฏการณ์แผ่รังสีของแบคเกอเรล สองนักวิทยาศาสตร์ สามีภรรยา คือปีแอร์กูรี และมารีกูรี ทั้งสองได้พยายามศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมเพื่อหาคำตอบว่า นอกจากยูเรเนียมแล้ว ยังมีธาตุอื่นๆอีกหรือไม่ ที่สามารถแผ่รังสีโดยธรรมชาติได้ และจากความพยายามมุ่งมั่นของทั้งสอง ในที่สุดในปีพ.ศ. 2441 พวกเขาได้ค้นพบธาตุที่แผ่รังสีได้เองอีก2ชนิด ทั้งสองได้ให้ชื่อธาตุชนิดใหม่ที่ค้นพบนี้ว่าเรเดียม และพอโลเนียม และจากผลงานการค้นพบนี้ทำให้ปีแอร์และมารีกูรีได้รับรางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์ในปีเดียวกับแบคเกอเรล ปัจจุบันพบว่ามีธาตุที่มีอยู่ในธรรมชาติที่สามารถแผ่รังสีได้เองกว่า 37 ชนิด และมีไอโซโทปของธาตุบางชนิดที่สามารถแผ่รังสีเองได้ ไอโซโทปเหล่านี้เรียกว่าไอโซโทปกัมมันตรังสี หรือ radioactive isotope ส่วนธาตุที่ทุกไอโซโทปของธาตุเป็นไอโซโทปกัมมันตรังสี เรียกธาตุนั้นว่าธาตุกัมมันตรังสี หรือ radioactive element ซึ่งมีอยู่ 37 ชนิด ดังที่ได้กล่าวมาแล้วข้างต้น ธาตุกัมมันตรังสีส่วนใหญ่เป็นธาตุที่มีเลขอะตอมสูงกว่า 82 อย่างเช่น เรดอนที่มีเลขอะตอมเท่ากับ 86 หรือทอเรียมที่มีเลขอะตอมเท่ากับ 90 หรือไม่ว่าจะเป็นพลูโทเนียมที่มีเลขอะตอมเท่ากับ 94 สำหรับกระบวนการที่ธาตุมีการปล่อยรังสีออกมาอย่างต่อเนื่อง เรียกว่าการแผ่รังสีหรือ radiation และปรากฏการณ์ที่ธาตุแผ่รังสีได้เองอย่างต่อเนื่องนี้ เรียกว่ากัมมันตภาพรังสี หรือ radioactivity การแผ่รังสีของธาตุกัมมันตรังสี เปรียบเทียบได้กับการให้แสงของหลอดไฟ โดยธาตุกัมมันตรังสีเป็นแหล่งกำเนิดรังสีที่แผ่รังสีออกมาทุกทิศทุกทาง เช่นเดียวกับหลอดไฟที่ให้แสงสว่างออกมาทุกทิศทุกทาง แต่ทั้งนี้ความแตกต่างระหว่างธาตุกัมมันตรังสีกับหลอดไฟมีหลายอย่างด้วยกัน เช่น เราไม่สามารถควบคุมการแผ่รังสีได้ แต่เราสามารถควบคุมการให้แสงของหลอดไฟได้ หรือว่าการแผ่รังสีเกิดขึ้นได้เอง แต่แสงจากหลอดไฟต้องเกิดขึ้นจากกระแสไฟฟ้า มาถึงตรงนี้นักเรียนพอจะสรุปได้หรือเปล่าครับว่า สาระสำคัญที่ได้เรียนรู้ไปจากวีดิทัศน์ตอนนี้มีอะไรบ้างคำว่ากัมมันตภาพรังสี การแผ่รังสี ธาตุกัมมันตรังสี หมายความว่าอย่างไร ให้ลองสรุปกันดูสักครู่นะครับ โดยอาจหยุดวีดิทัศน์นี้ไว้สักครู่ก่อน สรุปสาระสำคัญของวีดิทัศน์ตอนนี้นะครับ ข้อแรกนะครับ การค้นพบกัมมันตภาพรังสีโดยแบคเกอเรลเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ ซึ่งเป็นผลมาจากการที่เขาเป็นคนช่างสังเกต ช่างคิด และมุ่งมั่นที่จะศึกษาหาคำตอบด้วยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ข้อ 2 นะครับ ธาตุและไอโซโทปของธาตุบางชนิด สามารถแผ่รังสีได้เองอย่างต่อเนื่อง เรียกปรากฏการณ์นี้ว่ากัมมันตภาพรังสี สรุปสาระสำคัญข้อต่อไป กระบวนการที่ธาตุมีการปล่อยรังสีออกมาอย่างต่อเนื่องนี้ เรียกว่าการแผ่รังสี ข้อต่อไปนะครับ ข้อสุดท้าย ไอโซโทปของธาตุบางชนิดที่สามารถแผ่รังสีได้เอง เราเรียกว่าไอโซโทปกัมมันตรังสี และธาตุที่ทุกไอโซโทปของธาตุเป็นไอโซโทปกัมมันตรังสี เรียกธาตุนั้นว่าธาตุกัมมันตรังสี ต่อไปนะครับเป็นการให้นักเรียนได้ลองตอบคำถามตรวจสอบความเข้าใจกันดู2ข้อนะครับ ข้อแรก เพราะเหตุใดแบคเกอเรลจึงสรุปว่ารังสีที่ทำให้แผ่นฟิล์มที่เก็บไว้ในลิ้นชักหลายวันมีรอยดำไม่ใช่รังสี X ให้นักเรียนลองคิดหาคำตอบสักครู่นะครับ ในคำตอบของคำถามข้อนี้ สาเหตุที่ทำให้แบคเกอเรลสรุปว่ารังสีที่ทำให้แผ่นฟิล์มเกิดรอยดำนะครับถึงแม้ว่าจะอยู่ในลิ้นชักหลายวัน ก็เนื่องจากว่า แบคเกอเรลคิดว่ารังสี X ไม่สามารถเกิดขึ้นได้เองหากไม่ได้รับการกระตุ้นจากแสงแดด คำถามตรวจสอบความเข้าใจข้อที่2นะครับ ให้เติมคำลงในช่องว่างของประโยคต่อไปนี้ให้ถูกต้อง ปีแอร์กูรีและมารีกูรีเป็น2นักวิทยาศาสตร์ที่ค้นพบเรเดียมซึ่งเป็นข้อ1นะครับให้เติมคำลงไป ที่สามารถ ข้อ2ให้เติมคำลงไปนะครับ ได้เองตามธรรมชาติให้นักเรียนลองคิดสักครู่นะครับว่าช่องว่างที่อยู่หลังเลข1และเลข2นี้ ควรเติมคำว่าอะไร ลองคิดดูสักครู่ครับ ในคำตอบนะครับ คำที่ควรเติมหลังเลข1ก็คือคำว่า ธาตุกัมมันตรังสีส่วนคำที่ควรเติมหลังเลข2ก็คือคำว่าแผ่รังสีนั่นเองนะครับก็คือปีแอร์กูรีและมารีกูรีเป็น2นักวิทยาศาสตร์ที่ค้นพบเรเดียม ซึ่งเป็นธาตุกัมมันตรังสีที่สามารถแผ่รังสีได้เองตามธรรมชาติ ครับสำหรับวีดิทัศน์หัวข้อ 20.2.1 การค้นพบกัมมันตภาพรังสีก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ในวีดิทัศน์ตอนต่อไปนักเรียนจะได้เรียนรู้ว่ารังสีที่แผ่ออกมาจากธาตุและไอโซโทปกัมมันตรังสีมีกี่ชนิด แต่ละชนิดมีสมบัติเป็นอย่างไร นักเรียนไปหาคำตอบกันได้จากวีดิทัศน์ตอนต่อไปนะครับ แล้วพบกันครับสวัสดีครับ